สวัสดีครับ ผมนายอนันตพัฒน์ปิ่นน้อย
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเหมือนฝัน ชุประยูร
พวกเรามาจากสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยศึกษา ภาควิชา นาฏดุริยางคศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จากงานวิจัยการศึกษาสมาธิของเด็กปฐมวัย โดยใช้การจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคป ความสำคัญของปัญหานะครับ โดยธรรมชาติพัฒนาการด้านสมาธิของเด็กจะเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งพัฒนาการทางด้านการเรียนรู้ เกิดมาจากได้รับประสบการณ์จากการเล่น การทำกิจกรรมที่บ้านและในห้องเรียนที่ครูจัดขึ้น จากธรรมชาติของเด็กปฐมวัย เป็นวัยที่อยู่ไม่นิ่ง ชอบการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ประกอบกับในปัจจุบันเด็กได้รับการกระตุ้นจากสื่อเทคโนโลยีมากเกินไป การฝึกสมาธิเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะด้านอื่น ๆ เพื่อส่งเสริมให้การเรียนในอนาคตและการทำกิจกรรมต่าง ๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งการเต้นบัลเล่ต์เป็นกิจกรรมที่คล้ายกับการเคลื่อนไหวสร้างสรรค์ ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อทักษะ เพราะการเต้นบัลเล่ต์ผู้เรียนจำเป็นที่จะต้องมีสมาธิในการเต้น ทั้งในการจดจำท่าเต้น และการนับจังหวะตามเสียงดนตรี ผู้เรียนจะเกิดการคิดได้อย่างจะต้องเริ่มจากการลงมือกระทำ ทำให้ผู้วิจัยได้ศึกษาสมาธิของเด็กปฐมวัย โดยการใช้การจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคปครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง สร้างแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคปในการศึกษาสมาธิ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ ระดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล สอง ศึกษาสมาธิของผู้เรียนก่อนและหลังได้รับการจัดกิจกรรม นาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคประดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล สาม ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล หลังได้รับการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์
ต่อไปนะครับกรอบแนวคิด ตัวแปรอิสระ การจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคปในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ มีกระบวนการสามขั้นตอนดังนี้ การวางแผน การปฏิบัติ และการทบทวนครับ ตัวแปรตาม หนึ่ง ผลการศึกษาสมาธิของเด็กปฐมวัย สอง ความพึงพอใจของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล หลังได้รับการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ครับ
ค่ะ ต่อไปกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยนะคะ นักเรียนระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ยี่สิบสี่ คน โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรี เป็นการเลือกสุ่มอย่างง่าย โดยการจับฉลากเลือกห้องเรียนจำนวนหนึ่งห้องเรียน
วิธีการดำเนินงานวิจัยครับ หนึ่ง การศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาสมาธิ และสังเคราะห์การศึกษาสมาธิ สร้างแผนการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคป แบบทดสอบก่อนเรียน Pre-test และหลังเรียน Post-test และสร้างแบบวัดความพึงพอใจ สอง การทดลองโดยใช้แผนการกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคป และแบบวัดความพึงพอใจครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นผลการวิจัยนะคะ พบว่าแผนการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์จำนวน สิบ แผนนะคะ มีค่าดัชนีความสอดคล้องอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดเก้าสอง
ผลการศึกษาสมาธิของผู้เรียนก่อนและหลังได้รับการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบไฮสโคป ระดับชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล มีค่าเฉลี่ยคะแนนแบบทดสอบก่อนเท่ากับ สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหก อยู่ในระดับพอใช้ และมีค่าเฉลี่ยคะแนนแบบทดสอบหลังเรียนเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดสี่หก ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สอง อยู่ในระดับดี อย่างมีนัยสำคัญที่สถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังแผนภูมิที่เห็นครับ
ค่ะ ความพึงพอใจของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล หลังได้รับการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์ พบว่านักเรียนระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง มีความพึงพอใจโดยภาพรวมอยู่ในระดับชอบ
ข้อเสนอแนะทั่วไปครับ หนึ่ง ควรเพิ่มระยะเวลาในการจัดกิจกรรมอย่างน้อย แปด สัปดาห์ หรือมากกว่า แปด สัปดาห์ เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลที่เพิ่มขึ้น และวัดความแม่นยำของผลการศึกษาที่ได้ครับ สอง ควรเพิ่มอุปกรณ์ประกอบการทำกิจกรรมให้มากขึ้น เช่น ลูกบอล ขนนก ริบบิ้น เป็นต้น เพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ หนึ่ง ควรนำรูปแบบการเรียนรู้แบบไฮสโคปไปใช้ในการพัฒนาความสามารถในการเรียนรู้นาฏศิลป์ไทยด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนนาฏศิลป์เป็นต้นค่ะ สอง ควรนำรูปแบบการเรียนรู้แบบไฮสโคปไปทดลองใช้ในรายวิชาอื่นๆ หรือกลุ่มตัวอย่างในระดับชั้นอื่นๆเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ
พวกเราสองคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ที่ติดตามและสนใจ ขอบคุณครับ